เอามาฟังน้องปืนก่อนกับโอ้โหบางกอกครับ
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายซอกหลายว่า
แต่จริงๆแล้วหนูเป็นคนมีของพี่ยังนั่งคุยกับเอบอกว่าหนูมีหมดนะลูกเอื้อนหรือลูกอะไรหนูมีหมดนะแต่ว่าเดี๋ยวหนูใช้บ้างเดี๋ยวหนูไม่ใช้บ้างอะไรเงี้ย
แล้วเขาจะเป็นคน alert อยู่ตลอดเวลาคือเขาจะยิ้มและหัวเราะอยู่ตลอดเวลาด้วย
ดาวของเรามาในเพลงผิดทางรักครับ
ความรักประจักษ์ใจฉัน ตั้งแต่วันพบเธอวันแรก ความรักดูดูก็แปลก ไม่เอาพระเจ้าก็แจก ให้ลองรัก พอรู้เธอคู่กับใคร ต้องตกใจ เสียใจเสียจริงยิ่งหนัก อนาคตเราคงอกหัก ห้ามใจไม่ทันจึงรัก รักคนมีเจ้าของ ถ้ารู้ตัวเสียนาทีแรก ว่าเจ้าเอารักมาแจก ก็คงไม่รับมาครอง คงจะเมินหนีหน้าไม่มอง หนีหน้าที่ทอง ที่เคลือบด้วยความระทม มีรักก็ต้องมีหวัง เมื่อหมดหวัง หัวใจก็พานระบม มีแผลมีรอยระทม คิดไปน้อยใจเหลือคม คมอารมณ์ไม่หวาน
พี่โน่จำเสียงพี่กุ้งกิติคุณได้ไหม
ได้เหมือนมาก
อืม
พี่ดาว
พี่ไทยจำได้ไหมจำ
จำได้
นะดาว
ใช่เลย
นอกนอกจากจะเหมือนจะเป็นนังหาแล้วเนี่ยนะพี่กุ้งเขาเหมือนมากเลยนะวันนี้
ผมว่านะต้องเป็นเพลงที่ติดปากของดาวมาช้านานผมว่าดาวเนี่ยร้องเพลงนี้ได้ร้องมานานเลยแหละผมว่านะแล้วก็ไม่เคยเปิดเผยแล้วก็เข้าปากด้วยอ่ะพอพอเข้าท่อนปั๊บเนี่ยเขาจะผิวมากเลยแล้วเขาร้องแบบมั่นใจแล้วออกมาดีด้วยอ่ะ
อุ้ยพี่ลงชม
เอาจริงๆนี่เรื่องจริงชมก็คือชม
เหรอ
ถึงแม้มันจะเป็นศัตรูถึงจะเราจะเกลียดมันถึงแม้เราจะไม่ชอบขี้หน้ามันแต่เรื่องสิ่งดีๆที่เขาทำเราก็ชมอ่ะ
เออ
โอเคโอเคโอเค
โอเคพอแล้วนะพอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปชมมาก
มามามาครับมาปืนมา อ้าวใครจะแพ้ใครจะชนะไม่สำคัญวันนี้เราได้ชมเพลงเพราะๆสนุกโชว์สนุกสนุกกันไปเรียบร้อยแล้ว ใครจะเป็นฝ่ายชนะคณะกรรมการต้องตัดสินใจครับ ชูป้ายครับ โอ้ยโย วันนี้คุณดาวชนะแบบใสสะอาดสามเสียง ทำไม
อะไรไม่ไม่ไม่อะไรไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่ดีใจเหรอคุณตีไข่แตกแล้ว
คือ ขอบคุณที่
ออมมือให้อ้าววันนี้คุณดาวชนะครับ
สัญลักษณ์ทั่วไปเนี่ยเวลาเราชูนิ้วนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ล็อกสิล็อก
เป็นชาวล็อกถูกไหมครับแต่อย่างประเทศบราซิลเนี่ยคือถ้าเราไปชูสัญลักษณ์เนี่ยสมมติผมชูให้พี่ตั๊กหมายความว่า เฮ้ยคู่ของคุณเนี่ยกำลังนอกใจนะ
ไม่เอาซีลูกมันเป็นลาง